ไหนมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยอีนีออสขอร้องนะครับจากใจเด็กผีครับถ้าจะให้ทูเคิลมาคุมเนี่ยให้โอกาสอีริกเทนแฮกดีกว่าครับผมข่าวโค้ชแมนยูตอนนี้เนี่ยออกมาหลายทางหลายแบบมากๆเลยนะครับแต่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยจะหนักไปที่คนนี้เลยครับโทมัสทูเคิลครับบางก็ว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วจะเข้ามาคุมทีมแทนอีริกเทนฮากบ้างล่ะบางก็ว่ายังไม่ได้คุยบ้างล่ะบางก็ว่าทูเคิลไม่เอาบ้างล่ะอยากพักนู่นนี่นั่นนะครับในฐานะที่ผมเองก็เป็นเด็กผีคนหนึ่งนะครับติดตามผลงานพวกที่มีชื่อเกี่ยวโยงกับสโมสรที่จะเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่นี้หลายคนนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับขอพูดถึงคนนี้เลยครับโทมัสทูเคิลบอกตรงๆนะจิมถ้าไปคุยกันจริงบอกเลยว่าเปลืองค่าเครื่องบินไปคุยเปล่าๆครับโทมัสทูเคิลครับนี่ถือเป็นโค้ชสายแข็งไม่งอไม่ยืดแถมดื้อสุดๆครับแต่ยอมรับว่าฝีมือดีครับแต่อย่าเอามาเลยครับถ้าเทียบกันตอนนี้อีริกเทนฮากยังดีกว่าครับในเรื่องของความประพฤติและนิสัยครับนักเตะแมนยูมันเหมือนทีมอื่นซะที่ไหนล่ะพวกเราก็รู้กันดีนะครับมันต้องมีลูกแข็งลูกอ่อนครับอย่างทูเคิลมานะบอลไลครับถ้าเอาทูเคิลมาแล้วทีมจะดีมีแค่อย่างเดียวครับขายนักเตะเก่าออกไปให้หมดแล้วก็ซื้อนักเตะใหม่มาให้ทูเคิลแค่นั้นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ